ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของแฝดที่เกิดมาหน้าตาเหมือนกันมาก ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ดันถูกเลี้ยงดูมาคนละที่กัน โตมาคนละเมือง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งคู่ยังชอบอะไรคล้ายๆกัน พฤติกรรมคล้ายๆกัน มันน่าแปลกใจใช่ไหมคะ เพราะคนที่ถูกเลี้ยงดูมาคนละสภาพแวดล้อมเนี่ย ดันมีอะไรคล้ายกันมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะว่า สิ่งนี้เนี่ยเกิดจากอะไร กับ Pood Mai Keng Podcast Book Review episode ที่ เก้าจุดห้า ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเราใน Pood Mai Keng Podcast และในวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งใน ซีรีส์ของ Book Review episode ที่ เก้าจุดห้า นะคะ ก็หนังสือก็เป็นหนังสือที่หลายๆท่านเนี่ยคุ้นเคยดีเลยคือ How Psychology Works จิตวิทยาทำงานอย่างไร เขียนโดยคุณ Jo Hemmings นะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่อธิบายเกี่ยวกับว่าทำไมเนี่ยแฝดเนี่ยถึงมีอะไรคล้ายๆกันทั้งๆที่โตมาคนละที่กันนะคะ ก็หัวข้อในวันนี้นะคะมีชื่อว่า Biological Psychology หรือว่าจิตชีววิทยา หรือว่าชีวจิตวิทยานั่นเอง Biological Psychology นะคะ เป็นทฤษฎีที่มุ่งเน้นไปทาง Biology หรือว่าชีววิทยา เช่น แฝดที่เติบโตมาแยกกัน แต่มีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกัน เหตุการณ์หรือเคสแบบนี้เนี่ย จะอาศัยสมมติฐานที่ว่า ปัจจัยทางกายภาพหรือยีนนะคะ เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมค่ะ ทฤษฎีนี้นะคะเชื่อว่าความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ย มีผลมาจากชีววิทยาของมนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยทางพันธุกรรม รวมถึงแรงกระตุ้นไฟฟ้าที่เชื่อมต่อสมองเข้ากับระบบประสาท สมมติฐานนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่า ตั้งแต่ตอนเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ย เราเนี่ยกำหนดโครงสร้างทางสรีรวิทยา และ ดี เอ็น เอ ของคนเรา ซึ่งกำหนดบุคลิกภาพและพฤติกรรมของมนุษย์ตลอดชั่วชีวิตด้วย สมมติฐานพวกนี้นะคะ มีพื้นฐานมาจากผลการศึกษาของฝาแฝดนี่แหละ ไม่ว่าฝาแฝดจะถูกเลี้ยง ถูกดูแลและถูกเติบโตมาต่างที่ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมที่เหมือนกันในตอนโต สรุปแล้วนะคะก็คือ ความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมเนี่ย มันเริ่มต้นหรือว่าเริ่มสร้างตั้งแต่เราเนี่ยอยู่ในครรภ์ของแม่ของเรา และมันกำหนดบุคลิกภาพของเราไปตลอดชีวิตเราเลย ซึ่งมันทำให้ฝาแฝดของเราเนี่ย ที่ไม่ว่าจะถูกเลี้ยงดู ถูกดูแล หรือเติบโตมาต่างที่เนี่ย ก็ยังมีพฤติกรรมที่เหมือนกันในตอนโตค่ะ นักจิตวิทยาชีวภาพนะคะ ก็ยังโต้แย้งว่าปรากฏการณ์นี้นะคะ อธิบายได้ก็ต่อเมื่อพันธุกรรมของฝาแฝดมีอิทธิพลมาก จนบทบาทของเพื่อน พ่อแม่ ประสบการณ์ สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย ไม่มีผลต่อตัวฝาแฝดมากนัก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีการ รีเสิร์ช เกี่ยวกับพฤติกรรมของวัยรุ่น โดยการสแกนสมองโดยใช้เทคโนโลยีจากภาพที่สแกนออกมาดูการทำงานของสมองของวัยรุ่น ซึ่งผลออกมาเนี่ยแตกต่างจากสมองของผู้ใหญ่ค่ะ การทำงานและการประมวลผลของสมองที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของวัยรุ่นและของผู้ใหญ่เนี่ย สามารถอธิบายทางชีววิทยาเกี่ยวกับว่าทำไมวัยรุ่นถึงถูกยุยงได้ง่าย บางครั้งก็มีการตัดสินใจที่ไม่ดีพอ และกังวลเกี่ยวกับสภาพทางสังคมต่างๆมากเกินไป แนวคิดของ Biological Psychology นะคะ จะเน้นไปที่ธรรมชาติมากกว่าการเลี้ยงดู ซึ่งทำให้นักวิจารณ์เล็งเห็นว่าแนวทางนี้นะคะ มันเรียบง่ายเกินไป โดยให้ความสำคัญกับด้าน Biology มากเกินไป และไม่สนใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมต่างๆ หรือการเลี้ยงดูเลย ที่อาจจะมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นในตอนเด็กหรือตอนโต แต่นักจิตวิทยาชีวภาพเนี่ย ได้ทำให้เกิดความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่สำคัญนะคะ โดยเขาใช้การวิจัยจากการผ่าตัดประสาทและสแกนภาพสมองในการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงโรคของจิตเภท โรคซึมเศร้า การใช้ยาเสพติด หรือแม้กระทั่งโรคพาร์กินสันค่ะ ซึ่งก็ยังมีแนวคิดของทางจิตวิทยาพัฒนาการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งนักจิตวิทยาในสาขานี้นะคะ ได้สำรวจว่าทำไมพฤติกรรมและบุคลิกภาพของคนพัฒนาขึ้นมาแตกต่างกัน พวกเขาศึกษาว่าบุคคลต่างๆเนี่ยปรับเปลี่ยนภาษา ความจำ จิตสำนึก และระบบชีวภาพอย่างไร ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่พวกเขาเจอได้ดีมากที่สุด ซึ่งผลออกมานะคะ ออกมาเป็น สี่ แนวคิดหลักค่ะ หนึ่งเลยคือ natural selection สมมติฐานนี้นะคะ เป็นของ Charles Darwin ที่ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยปรับตัวตามกาลเวลา และวิวัฒนาการกลไกที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยอยู่รอดได้ แนวคิดที่สองนะคะ psychological adaptations ในแนวคิดนี้นะคะ ก็จะพิจารณาถึงกลไกที่ผู้ใช้ในการเรียนรู้ภาษา เพื่อแยกแยะจากว่าใครเป็นญาติหรือใครไม่ใช่ญาติ หรือแม้กระทั่งจับการโกง หรือเพื่อการเลือกคู่ครอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็จะมีการ based on เกณฑ์ทางเพศและสติปัญญาค่ะ แนวคิดที่สามนะคะ ก็คือ individuals differences ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยอธิบายความแตกต่างของแต่ละคน อย่างเช่น ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ ทำไมบางคนถึงมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าคนอื่นๆ และแนวคิดสุดท้ายนะคะ information processing แนวคิดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบประสาทและพฤติกรรมของสมองที่ได้หล่อหลอมโดยข้อมูลที่ได้รับจากสภาพแวดล้อมภายนอก และอาจจะเป็นผลมาจากแรงกดดันจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆอีกด้วย ซึ่งทั้งสี่แนวคิดหลักนี้นะคะ ทาง evolutionary psychology หรือว่าจิตวิทยาพัฒนาการนะคะ เขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เจอได้ดีที่สุดตาม สี่ แนวคิดหลักนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็ยังมีแนวคิดต่างๆที่นอกเหนือไปจาก Biological Psychology และ Evolutionary Psychology ซึ่ง นักจิตวิทยาชีวภาพนะคะก็ มุ่งเน้นไปที่ การที่ชีววิทยาต่างๆของร่างกายเนี่ย หล่อหลอมพฤติกรรมของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังมีบางคน หรือบางกลุ่มเนี่ยจะโฟกัสลงลึกไปเฉพาะทางอีก อย่างเช่นด้านของ psychological ซึ่ง ด้านนี้ชีววิทยาก็จะหล่อหลอมพฤติกรรม ซึ่งพฤติกรรมเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากสมองที่ใด ฮอร์โมน หรือระบบประสาทเนี่ยทำงานอย่างไร และทั้งหมดนะคะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรายังไงนะคะ แนวคิดต่อไปก็จะเป็นด้าน medical ซึ่งจะอธิบายและรักษาโรคทางจิตในแง่ของการเจ็บป่วยทางกาย เขาเชื่อว่าป่วยทางจิต ก็มาจากชีววิทยานั่นแหละค่ะ อย่างเช่นการเวลาที่เราเป็นซึมเศร้าเนาะ ก็คุณหมอบางคนก็จะบอกเราว่าอาจจะเกิดจากสารเคมีในสมองก็ได้ และสุดท้ายนะคะ ด้าน genetics ค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะก็จะเชื่อว่าพฤติกรรมเนี่ยขึ้นอยู่กับ ดี เอ็น เอ อย่างเช่นฝาแฝดที่มีพฤติกรรมคล้ายกัน แม้จะโตคนละที่กัน หรือว่า ไอ คิว ที่แต่ละครอบครัวเนี่ยจะมีเท่าๆกันหรือว่า พอๆกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็จะเป็นแนวคิดที่ นอกเหนือมาจาก Biological Psychology แต่ว่าก็ยังนำ Biological Psychology มา adapt หรือว่า มา ดัด ดัดแปลงให้ เป็นพื้นฐานของการวิจัยของเขาด้วย ก็ ท่านผู้ฟังก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมฝาแฝดเนี่ย ถึงเติบโตมาคนละที่ แต่ มีพฤติกรรมที่คล้ายกัน นิสัยคล้ายๆกัน ซึ่งมันเป็นผลมาจาก เอ่อ genetics หรือว่าตัว ดี เอ็น เอ เนาะ แต่ว่ามันก็ ในด้าน biological psychology เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว ก็ยังมีสิ่งที่ สามารถอธิบายนอกเหนือจากนั้นไปอีก หรือ ยังมีคนที่ไม่เชื่อหรือว่าไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ เพราะว่าอาจจะดูเรียบง่ายเกินไป แต่ ในด้าน biological psychology ก็ยัง ช่วยให้มีการก้าวหน้าทางการแพทย์ที่สำคัญ เพื่อรักษาโรคต่างๆ อย่างเช่น พาร์กินสัน จิตเภท ซึมเศร้า หรือการใช้ยาเสพติดด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ biological psychology เนาะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย หรือว่าสนุกกับหัวข้อนี้เนี่ย สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เพราะในหนังสือนะคะ ก็จะพูดถึง เบสิก หรือว่าคร่าวๆเกี่ยวกับหัวข้อนี้ สุดท้ายแล้วก็ เราต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ ตั้งใจฟังเรามาจนจบและก็ติดตามเรามาจนถึงทุกวันนี้ ทางเราก็จะพยายามให้ podcast เนี่ย ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องขออภัยในข้อผิดพลาดต่างๆด้วย ก็ ปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนาะ ก็ ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคน และขอให้ปีนี้นะคะ มีแต่ความสุข ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามาเสมอ มีคนรักคนเอ็นดูทุกคน และขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ก็ podcast Pood Mai Keng Book Review อี พี ที่ เก้าจุดห้า เนี่ย ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน โชคดีและสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไว้เจอกันใน episode ที่ เก้าจุดหก หรือว่า episode ที่เป็นหนังสือเรื่องของ Cosmos นะคะ ก็ต้อง ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ติดตามเราทาง YouTube หรือว่า ไอ จี หรือแม้กระทั่ง Facebook นะคะ ก็ ต้องขอลา ท่านผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ